มาเลยนะเจ้าเข้ามาหาอุ้ยตังในศาลาเพนะเจ้า เข้าแถวกันให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะเจ้า เข้าแถวเรียงหนึ่งนะเจ้าเดินกันมาเลยนะเจ้า แล้วก็เดี๋ยวจ้างปอกฟ้อนแล้วก็ขจายขึ้นมานะเจ้าครับ น้ำผึ้งหรือว่าน้ำอ้อพญาของเฮานะเจ้าวันนี้จะต้องพบ หมู่แห่นี้ตังใดเจ้าคณะเทพประสิทธิ์ศิลป์นะเจ้าอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่เป็นชมรมดนตรีพื้นเมืองของเปิ้ลเลยนะเจ้ายำ ก็เล่นดนตรีให้เฮาม่วนๆในวันนี้เจ้า เข้าแถวเรียงหนึ่งนะเจ้า พ่อครูจะได้ เสกคาถาให้ตัวนะเจ้า วิธีกินอ้อพญาก็คือจะต้องคิดตัวหาหาครูบาอาจารย์กันให้ก่อนนะเจ้าแล้วก็ให้สำเร็จลุล่วงโดยการที่ครบ ต้นอ้อนะเจ้าที่เตรียมไว้เป็นกระบอกท่านนะเจ้าขว้างไว้ไป ครบให้แตกก่อนนะเจ้าแล้วก็ขว้าง ข้ามไปที่ตังหลังหัวเฮานะเจ้า ละอ่อนเข้าแถวเรียงเลยนะเจ้า ดนตรีกระม่วนละอ่อนกระนัวนะเจ้าคนตีอู้กับไข่ม่วนไข่ไข่หัวไปตุยนะเจ้าแต่ว่าด้วยการที่เฮาวันนี้เฮามาหอมบุญหอมใจกันนะเจ้าที่ ซี เอ็ม เจ็ดเจ็ด แห่งนี้เฮาก็ขอเชิญก็พี่ในน้องที่ฟังอยู่ทางบ้านไข่หันบรรยากาศงามๆนะเจ้าขอเชิญมาที่ ซี เอ็ม เจ็ดเจ็ด ของเราเลยนะเจ้า การแสดงวันนี้เป็นการแสดงฟ้อนดีนะเจ้า กินอ้อพญาอย่างที่อุ้ยบอกไว้นะเจ้าโคกเพื่อมันแตกนะเจ้ากั้นใจกินกำเดียวเพราะว่าอย่างนั้นนะเจ้าแล้วก็ขว้างไปที่
น้องถ้าจะเวยบอกขึ้นดนตรีเลยเนอะ
ข้ามหัวตัวเก้า สมัยก่อนเพิ่นเอาข้ามป่องนะเจ้าพ่อครูได้บอกไว้นะเจ้า เอาขว้างหลังป่องแล้วก็คือพ้นไปที่ตั้งหลังเฮานะเจ้า ประเดี๋ยวนี้น้อง
ถ้าจะเวยบอกขึ้นดนตรีเลยเนอะอยู่นี่เหรอเออให้ตอนจะเวยบอก
ละอ่อนน้อยของเฮา ปากันโพกกันเป็นตัวอย่างแล้วก็มีนะเจ้าสังเกตที่พื้นเกาไทยตั้งหน้าเวทีตั้งเพนะเจ้าถ่ายหูกันม่วนแต่เนอนะเจ้าเขาก็เคยหันนะเจ้าอะไรเจ้า
นี่เหรอฟังนี่เหรอ
นะ กินอ้อนะครับอ้อนั่นเป็นน้ำผึ้งนะครับ ตอนร้อยแปดเลยนะ นะครับ ร้อยแปดนี่หมูว่าจะเป็นร้อยแปดชนิดหรือว่าร้อยแปดจำที่เป็นจำนวน นะครับ นะจำนวนดอกหรือว่าชนิดเดียวอย่างอย่างนี้ นะเป็นน้ำผึ้งแท้ๆนะครับน้องแบบใช่น้ำผึ้งเป็นน้ำตาลนะเป็นน้ำผึ้งแท้ๆนะครับเป็นที่เป็นยา นะฮะซึ่งเขาบอกใส่ดอกอ้อนะครับ ดอกอ้อนี้คืออยู่เอ่อหิมน้ำนะครับน้องจะได้ไหลจะได้ลื่นแล้วก็ คบให้มันแตกพญาจะได้แตกฉานนะครับพบปัญหาอย่างไรได้แตกเหมือนกับเฮาพบอ้อนั่นแหละนะครับ
ปัญญาปัญญาของเราอ่อนก็จะได้ มีความ ประสบผลสำเร็จนะเจ้าคิดการอันใดก็จะได้สมความมุ่งมั่นปรารถนานะเจ้าในส่วนของน้ำผึ้งที่ใส่เข้าไปอย่างที่เอาได้เจ๋งบอกไว้ตะกี้เป็นน้ำผึ้งแต่บัจใจผสมน้ำตาลนะเจ้า จะมีเกสรของดอกไม้นะเจ้าอยู่ในหั่นตุยนะเจ้าซึ่งว่าผึ้งนี่เป็นสัตว์ที่ว่าขยันหมั่นเพียรนะเจ้าดังนั้นบรรพชนของเราก็ได้นำเอาของหมู่นี้เข้ามาสู่ในพิธีกรรมทำให้มีคุณค่านะเจ้ากับพื้นเมืองล้านนาของเรา ที่กำลังบรรเลงอยู่นี้นะเจ้าคณะเทพประสิทธิ์ศิลป์นะเจ้าเทศบาลบ้านแหวนตำบลอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่นะเจ้าแล้วก็ฟ้อนทีงามๆนั้นนะเจ้าก็เป็นโรงเรียนสันติสุขอำเภอดอยสะเก็ดนะเจ้า ประเดี๋ยวนี้ละอ่อนน้อยหมดแล้วนะเจ้าคนใหญ่กระจายขึ้นเจ้า ประเดี๋ยวนี้ขอเชิญคนใหญ่และก็ผู้อาวุโสตัวนะเจ้าพ่อครูแม่ครูนะเจ้า พ่อแม่พี่น้องที่มาร่วมงานนะเจ้าเชิญขึ้นมาที่บรรณศาลาแห่งนี้นะเจ้า
นะเรียนเชิญได้นะครับเนาะปาลูกปลาหลาดกันมาได้นะครับเนาะมา ฮับอ้อพญานะครับ มาล่ามาขวานจะได้บ่ได้เนอะนะครับเข้าใจมากันเหี่ยวประเดี๋ยวนี้นะครับสำหรับการกินอ้อนะครับกินเอ่อครบ นะกินแล้วก็ครบแล้วก็คว้างไปทางหลังนะครับ จะได้น้ำห้วยห้อมมีนะบอกปอไหลนะครับสำหรับปีนี้ วันนี้ปองเขาหลวงเขาปองเขาเต็ม <laughs> เพราะว่าเขาเป็นอะไรก็เป็นตาล่าป่วยนะฮะ บ่มีผาเอ้ยบ่มีฝา
บ่มีฝานะเจ้าประเดี๋ยวนี้ตังตี้อ้อย น้ำอ้อที่อยู่ในกระบอกนี้นะเจ้าก็เป็นน้ำผึ้งนะเจ้าอันนี้มาให้พอก่อนนะเจ้าสาธิตการกินด้วยนะเจ๋งนะเจ้าครบแล้วก็ขว้างข้ามหัวไปเลยนะเจ้า ตั้งสติให้ดีๆนะเจ้า บ่ใช่ว่าครบแล้วกินอ้อไปตุยนะเจ้า ได้ไปโรงพยาบาลลานนาแน่นอนนะเจ้า เอาอ้อพญานะเจ้าตั้งจิตอธิษฐานกันให้ดีก่อนแล้วก็โคบให้แตกนะเจ้าขว้างกันไปที่หูขว้างข้ามหัวไปเลยนะเจ้า ประเดี๋ยวนี้เจิญเจ้าพี่นายน้องที่มาร่วมงานนะเจ้า ขึ้นมาที่บรรณศาลาของเฮานี่เลยนะเจ้าเฮาก็จะได้ให้พ่อหมอหรือว่าพ่อครูนะเจ้ามอบอ้อพญาให้เจ้า
นะครับมากันได้ตอนนี้นะครับมาอุ่นหาฝาข้างเฮาก็นั่งแยงนอนแยงอยู่นี่นะประเดี๋ยวนี้ <laughs> จะจะเติมเฮาก่อน โอ้มีแหมสลุงนึ่งก่อนเนอะนะฮะอันนี้มดมดไปขันนึ่งมาได้นะครับ อยู่ตั้งนอกตั้งป้าเข้ามาเลยนะเข้ามาได้เลยนะครับ ตอนนี้ยังมีอยู่นะครับ เรียนเชิญได้นะครับน้องทุกท่านทุกคนนะครับอยู่ตั้งนอกตั้งป้าง ยังบ่ได้อ้อพญาเตื้อเข้ามากันได้นะครับ ตะกี้น้องๆนิดๆตัวเล็กตัวนิ้วตัวน้อยนะครับบอกกล้าเข้ามานะฮะก็ขึ้นมาได้เลยตอนนี้นะครับตอนนี้ก็ยัง โล่งๆว่างๆนะครับ เดี๋ยวก็ตามน้องๆนะที่ฟ้อนแล้วนะครับก็ขึ้นมาที่ก่อนก็ได้น้องมาห้ามอ้อมพยากินกันไปก่อนอ่ะขอตบมือให้กับทางโรงเรียนสันติสุขนะครับ